สวัสดีครับผมอยู่ผม Kaitagon นะฮะ วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่เซิร์ฟอื่นอะไรฮะ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ MC Develop Craft นั่นเองนะฮะ ต่อไปเลยต่ออ้าวเฮ้ย เซิร์ฟนี้เบสวอลไม่มียศใช่เปล่า เจ๋วเลยไม่มียศ เดี๋ยวเวลาตบไก่แล้วล่ะ เฮ้ย อะ ต่อไปกลางสิว่าแม่งต่อกันมาแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย เอาบ่ฮะ กูรู้มึงไม่มีขวานใช่ไหม กูรู้มึงไม่มีของใช่ไหม นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเต็มเต็ม ไปเลยไปหาพวกแม่งเลยธนูไปหนึ่งดอกนำ อ้าวเรียบร้อยล่วง เสร็จกู เสร็จกู นี่ไง นี่ไง โอ้ยเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนเรียบร้อย โอ้ยให้ตายเถอะ ของแม่งโคตรดีเลย ชุดเพชรด้วยชิบหายแล้วเดี๋ยวกูต่อข้ามไปแล้วกัน โอ้ยโอ้ยเจอพวกเด็กสร้างบ้านอีกแล้วโอ้ย กูจะวิ่งผ่านแม่งไปเลยแล้วกัน วิ่งผ่านไปเลยโอ้ย โอ้ชนะพังบ้านโอ้ยมีธนูแน่เลย โอ้ยมีธนูมีธนู พังบ้านพังบ้านเอ้าเฮ้ยพังไม่ได้วะโอ้ยมาแล้วชุดเพชรด้วย ตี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 โอ้ไม่ล่วงมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วโอ้ยอย่า อย่า อย่าอย่าโอ้ยแตกนะบ้านกูบ้านกู บ้านกูบ้านกู โอ้ยไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง ล่วงมาเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เร็ววิ่งเร็ว โอ้ยไอ้เหี้ย ไม่มีกูจะไปยังไงวันนี้ เร็วพังเร็วพังเร็ว พังเร็วเร็ว เร็วมันจะมาแล้ว รีบรีบพังแล้วรีบรีบไปเร็ว โอ้ยเร็วกระโดดไป มาแล้ว อุ้ยฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม โอ้ยของเยอะของเยอะโว้ยโอ้ยของก็เยอะเลยตรงกลาง เยี่ยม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  ของเยอะโว้ยมาแล้วอุ้ยทำอ่ะเอาอะไรเนี่ย นั่นแหละฮะ เป็นเซิร์ฟ MC Develop Craft นั่นเองนะฮะ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ Bed War อีกเหมือนกันนะครับผมมีผู้เล่นจำนวนพอเล่นได้นะฮะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงบ่ายๆอยู่ เด็กก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยมากันเต็มเพียบเลย นับได้ว่าเป็นเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งที่มี Bed War นะฮะ แล้วก็มีคนเล่นด้วยนะฮะ เซิร์ฟนี้ไม่แนะนำอะไรมากนะเพราะผมก็เคยเล่นมาแล้วนะฮะ ยังมีอีกก็คือเป็น Survival นั่นเองนะฮะ และเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ยมี Survival มี Modern โอ้โห แม่งมีคนเล่นทุกเซิร์ฟเลยว่ะ <laughs> เออคนเล่นทุกเซิร์ฟเลยฮะ มีหลายอันเซิร์ฟ มีหลายเซิร์ฟฮะ ใครเข้ามาก็เลือกเอานะฮะว่าจะเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนนะฮะ เพราะแต่ละอันเนี่ยผมก็รีวิวไปหมดแล้ว ใครๆก็รู้หมดแล้วว่ามันเป็นอะไรนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ มี Survival Modern แล้วก็ Acid Skyblock แล้วก็ Creative USC USC ไม่มีคนนะฮะ Survival 2 Bed War Event Kit Battle Murder แล้วก็ Sky PvP แล้วก็ Knockback FFA Arena แล้วก็ Annihilations อันนี้ก็เป็นแบบว่าทำลาย Nexus นะฮะ แล้วก็ My 4นะฮะ แค่นี้นะฮะ เซิร์ฟมีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูเซิร์ฟ Survival กันก่อนนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แจก Protect Level 1 ให้นะ ประมาณ 10คูณ10 ใช่ไหม เออ อันนี้เป็นเซิร์ฟ Survival นะฮะ ส่วนเมื่อกี้ที่ผมเล่นไปก็คือ Bed War นั่นเองฮะ เป็นเซิร์ฟนะฮะ IP อยู่ข้างล่างนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อยากให้โปรโมทอะไรอีกทักผมมานะฮะ บ๊ายบาย